นี่ครับมหกรรมเอาฟางนะครับ มาเกี่ยวเขากขร้อย เขาขอกข87เพิ่นว่า สวัสดีครับวันนี้ช่องเล็กชาแนลครับสิพามาชม รถเกี่ยวข้าวร้าน บีพี แทรกเตอร์ นะครับ 105X นะครับ คันนี้ปี61นะครับ คันนี้แต่งเต็มเรียบร้อยนะครับ เหนียวมาอยู่ที่อำเภอชุมพลบุรีนะครับสนามบินอำเภอชุมพลบุรี นะครับ น้ำไหลครับปีนี้ แต่งเต็มนะครับคันนี้เปลี่ยนตู้ใหม่แต่แกงใหม่เรียบร้อยนะครับ เสี่ยชัยบอกว่าขายอยู่ที่ 750,000 บาทนะครับต่อรองได้นะครับ รถคันนี้ปี61นะครับ นะครับ 105X เหนียวมาเกี่ยวเข่านะครับ อยู่สนามบินชุมพลบุรีนะครับ เป็นเขาหน้าปังนะครับ ว่างเว้นมาดูนะครับบ่ได้เกี่ยวย้อนฝนตกมื้อนี้แดดออกจ้าก็เลยมาเกี่ยวเลยครับ แดดครับ นี่ครับนาประมาณ4 ไร่นะครับ รถเกี่ยวร้าน บีพี แทรกเตอร์ นะครับโค้งสุดท้ายแล้วครับรถคันนี้ นะครับคนเก็บฟางครับ คอยบอกว่าเฝ้าหาลูกไผ่มาซอย นี่นะครับเกี่ยวข้าวกขนะครับกข87นะครับ เมื่อกี้ว่าผิดนะครับว่ากข4เก่า แต่ถามเจ้าของนาว่ากข87นะครับ นี่ครับแต่งเต็มเรียบร้อยนะครับDC 105X ร้าน บีพี แทรกเตอร์ นะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามเลยครับ กับเสี่ยชัยเฮา 0851966344 นะครับ โทรมาสอบถามเมืองราคาจังไดนะครับแต่เสี่ยชัยตั้งราคาไว้ที่ 750,000 บาทนะครับ นี่ครับน้ำไหลครับวิ่งเร็วไม่ได้ นี่ครับ ยกสูงขึ้นแล้วครับตอนนี้ น้ำเยอะมาก นี่ครับกข87เป็นว่า นาประมาณ4 ไร่นะครับ นาทุ่งสนามบินนะครับอำเภอชุมบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ น้ำหลายครับปีนี้ นี่ครับ DC 105X นะครับมื้อนี้เป็น คนละครับกับช่างนัดสายดันนะครับ นี่ครับ แม่เจ้าของคนขับครับมาเก็บฟางนะครับ ล่าแอ่แล่ล่าแอ่แล่ นี่ครับนานี่หา หญ้าให้งัวยากครับ ก็เลยต้องมา เจ้าของหน้าบอกเสียดายครับเพราะว่า เสร็จแล้วก็จะ เสร็จแล้วก็สิ ไถอีกครับ ไถไว้ เผื่อได้หวานนะครับปีนี้น้ำมาแห้งครับน้ำมาหลาย พี่น้องชาวนาเฮาครับ โอ้เป็นตาเลียโตนครับ เขากระถือกอยู่แล้ว น้ำยังมากคักมากเนี่ย ตอนนี้ข้าวเพิ่งตั้งท้องนะครับแต่ก็ยังไม่มาก นะครับ เขาตัวนี้คือเป็นเขากข87นะครับจะถามเจ้าของหน้าเมื่อกี้แล้ว โอ้ยไปตรงหอดน้ำดาก เอาเขาถอยหลังเนี่ยน่ะ พอเขาถอยหลัง เห็นไปทั่วทีบ พี่หมักของเรานะครับ พ่อของ ช่างใหม่นะครับ มิตรปีตะนองครับแถวนี้ นี่ครับโอ้แดดร้อนครับ น้ำก็เยอะนะครับ ลงไปท้ายข้างล่างบ่ได้ นี่ก็เด็กน้อยโคกคือเก่าครับ นี่ครับมาเอาฟางครับ ฟางหายากครับ นะครับ DC 105X นะครับร้าน บีพี แทรกเตอร์ นะครับ สนจิตสนใจก็มาชมรถได้ครับที่อำเภอชุมบุรีจังหวัดสุรินทร์ของเรา นะครับหรือสิโทรสอบถามกันนะครับ 085-196-6344 นะครับเสี่ยชัยรับสายคือเก่านะครับ เกี่ยวใบเร็วครับน้ำหลาย นะครับต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับ คันนี้105X นะครับไม่ใช่ 70G กข87ว่าซั่น ครับหาเฟี้ยงให้ งัวนะครับหนานี่ครับหายาก โอ้ยมันฮ้อนมันฮ้อน นี่บอก แม็กมันสีอะไรเต็มรถเหรอ นี่ครับคันนี้แต่งเต็มนะครับเปลี่ยนตู้ใหม่นะครับ ตู้ใหม่ตะแกรงใหม่นะครับ คอสปริง ตู้เบาเรียบร้อยนะครับ คันนี้ขายอยู่ที่ 750,000 บาทนะครับ นี่ครับเราอยู่ตรงสนามบินนะครับบ้าน โคกตงโคกกระพง นะครับ บ้านโคกสูง นี่ครับเมื่อยแล้วครับบ่หาลูกไผ่มาจากเทียครับ นี่หาลูกไผ่มาซอยเนี่ย นะครับเกี่ยวเร็วไปได้ครับ น้ำเยอะนะครับ ยกบนโลขึ้นแล้วนะครับ ครับคนหาเฟี้ยงนะครับ มากำหอบฟางนะครับ รถติดว่าไม่ยังนะครับ โอ้ พี่มักของเราได้ 3 รถแล้ว นะครับ BC 105X นะครับ ของร้าน บีพี แทรกเตอร์ นะครับ ถ้าสิ้นเดือนนี่ ถ้าสิ้นเดือนตุลาขายไม่ได้นะครับก็จะ เก็บไว้เกี่ยวปีนี้นะครับ ถ้าอยากมาชมรถพูนเฮ็ดไปทั่วทีบ โอ้ยพี่มักเนาะ ทำไปทั่วทีบทั่วแดน <laughs> เฮ็ดไปทั่วทีบทั่วแดน นี่ครับพ่อช่างใหม่นะครับ พี่ชายผมเองครับ โอ้ยกระบะหนึ่งเล่าก็เต็มรถแล้วนั่น นะครับมหากรรมเอาฟางนะครับ โอ้เป็นชายยังเจ้าเอารถ นะครับมหากรรมหอบฟางนะครับ นานี่หาเฟี้ยงยากครับ รถหลายๆว่าไม่รถอย่างนะครับรถมาเอาฟางนะครับ นี่ครับวิ่งตามรถเลยครับ มารอบไหนหมดรอบนั้นนะครับ น้ำเคียงหัวเข่านะครับบางที ขึ้นมากเกือบถึง เอวนะครับ นี่ครับมหากรรม เก็บฟางนะครับไปให้วัวนะครับไปให้วัว พี่น้องบ้านโคกสูงโคกตรงเฮานะครับ รถหลายๆว่าแม่นรถเจ้าภาพนะครับว่าแม่นรถเจ้าของหน้า รถคน เก็บฟางนะครับ นี่ครับ BC 105X นี่ครับมหกรรมเอาฟางนะครับ มาเกี่ยวเขากขอร้อย เขาขอกข87เป็นป่ะ นี่ครับ B405X นะครับ ฮะ เอาลง YouTube มันเต็มหรอบ่มันบ่มีเซ็นเซอร์บ่ดังบ่นี่ แล่นเร็วก็บ่ได้ น้ำหลายโพด
ไปได้เร็วนี้ไปได้
น้ำมันหลายมันโยงน้ำโยนเอาน้ำไหม นี่ครับเฟียงบ่เห็นตกจาก ดากเลยครับ นี่ครับนาประมาณ4 ไร่นะครับตอนนี้ แม่น70นี่ยากก็นี่เลยนี่ แม่น ขุดบ่ได้แล้ว โอ้ยพอแล้วเขาสิเหยียบเอาวะ เขาสิถอยหลัง นะครับ DC 105X นะครับของร้าน บีพี แทรกเตอร์ นะครับ คันนี้ขายนะครับปี61นะครับขายราคา 750,000 บาทนะครับ หรือโทรมาสอบถามก่อนก็ได้ครับ 085-196-6344 นะครับเสี่ยชัยรับสายคือเก่าครับ โอ้ยที่มักบ่เศร้าออกจากดากรถอยู่ เกี่ยวบ่ได้ไว้ครับ น้ำเยอะ พี่มาเบิ่งพี่ไอ้ล้อมหอบเฟี้ยงดีกว่า อันได้น้อยเมียดา ต้องว่าหลายๆก็มู เขาได้ซ้ำนี่ละเอาสั่น โอ้พยายนี่ก็แรกอยากได้น้ำมูติ เว้ยเขาหาต่างโดน นี่แหละเขาว่ามันคักมันเนี่ย นี่นะครับ ก็เสร็จภารกิจนะครับกข87นะครับ นี่จะท้องหน้าว่ากข87นะครับ รถเกี่ยวข้าว DC 105X นะครับของร้าน บี วี แทรกเตอร์ นะครับ คันนี้ขายนะครับ ย้ำว่าขาย 750,000 บาทนะครับ
โอ้ยขายให้โตเมา
นะครับเสร็จภารกิจนะครับ
ไปนั่งว่าทำกันนะ
นะครับเสร็จแล้วนะครับ นา4 ไร่
โอ้บายคือกัน
นะครับ ก็ขอจบคลิปไปสักนี้นะครับ ฝากกดติดตามนะครับกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อบ่พลาดการติดตามคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ